เรามีระบบบัญชียาหลัก ซึ่งผมว่ายาที่เข้าบัญชีอยู่ตอนนี้ก็พอใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ดีเลยแหละ ณ วันนี้เรามียาที่มันดีกว่านี้ไหมมี เราอยากรักษาคนไข้นะ ผมอยากให้ยาดีๆมากเลย แต่ว่ามันถูกล็อกด้วยงบประมาณหนึ่งระเบียบสองอะไรอย่างเงี้ย คือกลุ่มยาจิตเวชเนี่ยยารักษาโรคหนึ่งมีหลายตัวมากเรื่อยก็ต้องยอมรับว่าวิวัฒนาการมันดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะมียา รุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่มันก็มาเรื่อยๆครับยาเรื่อยแล้วก็ <coughs> ยาฉีดที่ผมว่าได้ประสิทธิภาพดีๆเนี่ยที่ณประเทศไทยใช้อยู่ตอนนี้เรามียารุ่นสามเดือนเข็ม แล้วก็ภายในปีนี้ปีหน้าเนี่ย เราจะนำเข้ายาที่หกเดือนเข็ม คือหกเดือนคุณฉีดเข็มเดียวเนี่ยไม่ต้องกินยานะฉีดเข็มหนึ่งเนี่ยคุณอยู่ได้ ก็อันนี้นอกบัญชีหมดเลย อันนี้คือระเบียบจัดซื้อจัดจ้างเลยนะเราเราก็มีปัญหาจริงแต่ว่าอันนั้นก็คงจะไปอ้างไม่ได้เพราะว่าก็ระเบียบมันมาอย่างนั้น เพราะโรงพยาบาลไม่ได้มีอิสระขนาดจะซื้อยาได้คือเรามีระบบบัญชียาหลัก ก็คือยาอะไรจำเป็นเขาจะเอาเข้าบัญชีซึ่ง ผมว่ายาที่เข้าบัญชีอยู่ตอนนี้ก็พอใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยแหละอ่าพูดไม่ได้พอใช้ได้เพียงแต่ว่าพอเข้าบัญชีหลักปุ๊บเนี่ยไอยาที่เข้าเนี่ยกว่าจะเข้าได้มันใช้เวลา แล้วก็มันก็มีกระบวนการของมันซึ่งก็เป็นกระบวนการทางวิชาการซึ่งเราก็ต้องทำตามนั้นพอทำนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ยาบางตัวก็จะเข้าละเข้าแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆคือวันนี้มันดีกว่าเมื่อก่อนแน่ แต่ถามว่าณวันนี้เรามียาที่มันดีกว่านี้ไหมมี คำว่าดีของผมนี่ไม่ใช่โรคหายอย่างเดียวนะคุณกลับไปทำงานได้ ต้องย้อนเข้าไปว่าจริงๆเนี่ยการรักษาทางจิตเวชเนี่ยทั่วโลกเนี่ยที่มันแพงที่สุดเนี่ยไม่ใช่ค่ารักษานะ แต่เป็นค่าเสียโอกาสของคนในประเทศ สมมุติ ซี อี โอ บริษัทกอไก่เป็นซึมเศร้าสักคนเนี่ยคิดว่า productivity บริษัทนั้นจะลดไหม แค่บอกเขากินยาไม่รู้อะกี่บาทก็ไม่รู้อะอันนี้คือ man hour ที่มัน loss ไป มันไม่ได้ loss เหมือนคนไข้อุบัติเหตุหรืออะไรที่อันนั้นมันก็ตรงไปตรงมาชัดเจนแต่ซึมเศร้ามันจะ loss อย่างเงี้ย คือก็ไม่ตายนะก็ยังเดินอยู่อะแต่ว่ามันทำงานไม่ได้เออแล้วงานนี้ต้องใช้สมองอะ เพราะว่าเป็นซึมเศร้าข้อหนึ่งก็คือ creativity มันเป็นศูนย์เลยอะการซึมเศร้าที่เสียโอกาสเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องคิดแต่ว่า เรื่อง cost benefit อันนี้จริงอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ายายาดียาใหม่มันก็แพงทีนี้จะเอาเข้าบัญชียังไงเราก็พยายามทำหลายๆทางครับผมก็คือเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่เราก็รู้ว่าถ้าถ้าคุณผลักพวกนี้เข้าบัญชีหมดเนี่ยถ้าโรงพยาบาลต้องจ่ายโรงพยาบาลก็อยู่ไม่ได้ ระบบมันก็จะกลับมาที่ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ผมไม่ได้บอกว่าเรามีเงินไม่พอแต่ว่ามันก็ต้องให้เหมาะสมกับการที่เราจะเพิ่มอะไรไปสักอย่างเนี่ย ระบบมันต้องไปด้วยกันนะเราอยากรักษาคนไข้นะผมอยากให้ยาดีๆมากเลยแต่ว่ามันถูกล็อกด้วยงบประมาณหนึ่งระเบียบสองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเจ๊งตั้งแต่เริ่มรักษาแล้วนะแต่ว่าที่เรายังอยู่ได้เพราะว่างบประมาณมันเอามาอุดอุดอุดอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้บอกว่าต้องมีกำไรนะแต่คือคือมันอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือผมว่าพอคุณผลักยาเข้าบัญชีเนี่ยดีแล้วอะไรแต่คุณก็ต้องมาดูด้วยว่าโรงพยาบาลเนี่ยมันจ่ายได้หรือเปล่า ก็ก็อันสิ่งนี้เราอาจจะต้องค่อยๆแก้กันไปแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกคนก็พยายามทำแต่ว่า อาจจะใช้เวลาหน่อย